โอเคครับ คลิปนี้ก็จะมาประกอบเฟรม Apex 5 นะฮะ ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่น DJI Lightweight คือเป็นตัว ใส่โมดูลของ DJI แล้วก็เป็นตัวที่น้ำหนักเบาที่สุดครับ ในชุดก็จะมีนี่ตามนี้ก็ เดี๋ยวเอาให้ดู อย่างแรกก็นี่ arm คาร์บอนตัวเนี้ยเป็น คาร์บอนเกรดพรีเมียมนะครับ งานเขาดูดีมากเลย ดูลายคาร์บอนนี่สวยสวยมากๆ นี่คือพลาสติก ครอบตรงนี้นะฮะครอบกับ arm กันสายมอเตอร์ตะไบ2อัน ตะไบหัวแบน นี่กับหัวกลม เสาอลูมิเนียม พลาสติก น็อตรุ่นนี้นะครับเวอร์ชัน lightweight ตัวเนี้ยจะเป็นน็อตไทเทเนียม น็อตไทเทเนียมทั้งลำเลย นี่ซึ่งมีน้ำหนักเบามาก แผ่นกันลื่นแบตเตอรี่ก็จะมีให้2อัน มีแบบเป็นตีนตุ๊กแกนี่ อันนึง แล้วก็เป็นแบบยาง ตัวเนี้ยกันอันนึงเขามีให้2อัน อันนี้นะครับ ใบ warranty ใบรับประกันมาให้ โอเค เดี๋ยวเรามาประกอบกันเลย ขั้นตอนแรกเราก็จะมาใส่หัวน็อต กับ arm นี่นะครับ ใส่ลงไปในรูตรงนี้ หัวน็อตอย่างนี้นะครับ เราก็ ใส่เอาด้านมันจะมีด้านอยู่ ด้านหยักๆอ่ะจะมีด้านหยักๆเป็นเขี้ยว ให้ใส่ลงไป แล้วก็จะมีน็อตนี้มา แล้วเราก็ใส่เข้าไปอีกทางนึง ครับ แล้วก็ นี่ เป็นลักษณะนี้ นี่นะครับ แล้วเราก็ ขันเข้าไป ขันเพื่อให้ตัวเนี้ยให้หัวน็อตอ่ะ มันดูดลงไปอยู่กับคาร์บอนนะครับ ต้อง ค่อยๆขันนะครับ เดี๋ยวมันจะแตก พอ มันเริ่มรู้สึกตึงๆมือหน่อยแล้วหัวน็อตมันเสมอกับ มันจะเสมอกับเฟรมตรงเนี้ย ก็พอ โอเค นี่ก็ได้ละ ก็ขันออก ก็จะได้เป็นอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ทำทั้งหมดอ่ะ3ขา ทำเหมือนกับเมื่อกี้นะฮะ ต้องระวังนะครับ พยายาม อย่าไปอัดมันมาก แล้วก็ดูเกลียวให้มันดีๆ อัดมันมากเดี๋ยวขาคาร์บอนมันจะแตก นี่ โอเค เสร็จแล้วอันที่2จากที่เราใส่ หัวน็อตลงไปในอาร์มเสร็จแล้วนะครับ ต่อมาก็ มาใส่ที่ตัวเพจนี่ เอาหัวน็อตใส่ที่เพจนะครับ ก็จะมี2ด้าน เราจะต้อง คว่ำลงไป นี่ใส่ กับรูตรงนี้ เนี่ยพยายามดูให้ถูกนะนี่ มันจะมีคนละอย่างกัน อันนี้มันจะมีบาร์หัวน็อตอยู่ฝั่งเนี่ย เราใส่ฝั่งที่ไม่มีบาร์ก็ ใส่เหมือนเดิมครับ เอาน็อต ค่อยๆดูดลงไป ไอ้ส่วนนี้ต้องระวังมากๆแล้วเฟรมมันค่อนข้างที่จะบางมากนะครับ ก็ต้องค่อยๆขันลงไป นี่เราก็ได้ละ สุด หัวน็อตพอดีเป๊ะเลยเนี่ยนะ นี่ นั่นก็ถอดออก ใส่หัวน็อต4ตัวนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ อีกรูนึง ก็ใส่ไปอย่างเดิมเมื่อกี้ ก็ใส่ตัวที่3รูตรงนี้ นะครับ ได้ใส่หัวน็อตไป4ตัวแล้ว ต่อมาก็จะมาใส่ น็อต ดู flight control กับ ESC นะครับ รูเขาจะมี อยู่2ตำแหน่งก็คือ นี่ถ้ารูในตัวเนี้ย จะเป็น บอร์ดขนาด 20 คูณ 20 มิล ส่วนรูนอก ก็จะเป็นบอร์ดขนาด 30 คูณ 30 มิล นะครับตอนนี้ผมใช้ 30 ผมก็จะใส่รูนอก ส่วนน็อต เขาก็จะมีให้มา 3 ขนาดด้วยกัน เป็นขนาด 10 มิล ส่วนตัวที่ 2 ก็จะเป็นขนาด 16 มิล ส่วนตัวสุดท้ายก็จะเป็นขนาด 20 มิล โอเค ผมจะเลือกใช้ตัวนี้ ตัว 10 มิล ก็จะใส่รูข้างนอก 30 คูณ 30 ใส่หัวน็อตล็อกลงไป นี่จะได้แบบนี้ นี่นะครับ ใส่ไปทั้งหมด 4 ตัวครับ โอเค ตอนนี้เราก็ ใส่ครบทั้งหมด 4 ตัวแล้ว นะครับ จะเป็นอย่างนี้ เราก็จะมาประกอบเฟรมแผ่นนี้ เข้ากับ ตัวลำกันแล้วนะครับ นี่ อยู่ในลักษณะนี้เลย โดย จะใช้น็อตตัวนี้ น็อตตัวนี้เขาจะแต้มล็อกไทไว้ ให้แล้วนะ โดยน็อตตัวเนี้ยเขาจะ ตรงโคนมันอะ มันจะเป็นผิว เนี่ยครับ ผิวเรียบไม่มีเกลียว ซึ่งผมว่ามันดีนะน็อตตัวเนี้ย มันไม่มีผิวเรียบเวลามันเข้าไปในเฟรมหรือเข้าไปในรูอะเวลาเฟรมบิดตัวหรือตกอะมันจะไม่ทำให้เกลียวอะเข้าไปกัด คาร์บอนในส่วนใน รูน็อตตรงเนี้ยนะฮะ เขาออกแบบมาดีผมว่าผมชอบ นี่เราก็จะ ใส่น็อตตัวนี้เข้ากับแหวน แล้วก็เอาแผ่น ชิ้นส่วนเนี้ย ประกบ กับตัวลำ โดยใส่จากด้านล่างขึ้นมานะครับ โอเค แล้วก็ ขันเข้าไป โอเค ตอนนี้เราก็ ประกอบ น็อตทั้ง4ตัวเข้าไปแล้ว ตอนนี้เป็นรูปเป็นร่างแล้วเฟรม เนี่ย เป็นในอย่างเงี้ยลักษณะแบบนี้ ต่อมาเราก็จะมาประกอบเสาตัวนี้ เข้ากับตัวเฟรม นะครับ โอเคเราก็มาใส่เสานี้กัน เราจะร้อย น็อตจากด้านล่างขึ้นมาด้านบน แล้วก็ ขันเสาลงไป โดยข้างชุดข้างหน้าเนี่ยจะต้องใช้เสายาว จะมีเสาสั้นกับเสายาวเนี่ย นี่เป็นแบบสั้น เราใช้ เสายาวใส่เข้าไป ด้านหน้า แล้วก็ ใส่เข้าไป ฝั่ง นี่ ถัดมาจากด้านหลัง ตรงนี้นะครับ ก็จะใช้เสาสั้น ใส่ทั้งหมด 4 ต้น โอเค ตอนนี้แล้วก็ ใส่เสาครบทั้งหมดแล้วนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวผมจะมา ใส่เพจชิ้นสุดท้าย ใส่อย่างเงี้ย แล้วก็ใส่ นี่ เมาส์กล้องลงไปก่อน โอเค ตอนนี้ก็ใส่ครบ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะชั่งให้ดูว่าน้ำหนัก เฟรมเปล่าเนี่ยมันเท่าไหร่ นี่นะครับ โอเค น้ำหนักอยู่ที่ 137.9 กรัม ก็ตีไป 138 เนี่ย ถือว่าเบาเบามากๆครับ ต่อมาก็เดี๋ยว มาลงชุดไฟกัน โอเค เราก็จะมาใส่ มอเตอร์กันนะครับ มอเตอร์ที่ผมใช้เป็นมอเตอร์ของ tmotor blackbird เอากล่องให้ดู Blackbird เวอร์ชัน2 1950 kV โอเค ก็มาใส่ลำกันเลย นี่ในชุดของเฟรมมันก็จะมีชุด พลาสติกเป็นขา เนี่ยฮะ เป็นขาค้ำ ก็จะร้อยน็อตลงไปในนี้ แล้วก็ยึดกับมอเตอร์ เสร็จแล้วนะครับ ใส่มอเตอร์ นี่ พลาสติก กันเฟรมเป็นรอยเวลาตอนลง สวยละสีเข้ากับมอเตอร์เลย สีดำกับสีทองตัดกับเฟรมมากครับ สุดยอด ตอนนี้เราก็จะมาบัดกรีมอเตอร์เข้ากับ ESC กันนะฮะ ESC ที่ผมเลือกใช้ก็ จะเป็นของ Kit 4in1 ตัวนี้ Kit 4in1 ก็จะใส่ลงไป แล้วก็จะมี นี่ Stand Off ตัวนี้จะเป็น Stand Off ที่เป็นลูกยางครับ ป้องกันแรงสั่นสะเทือน มันดีกว่า Stand Off พลาสติกทั่วไปนะ นี่อันนี้เนี่ยมันจะอ่อนมากเลย ป้องกันแรงสั่นสะเทือนไปที่ flight control ผมก็จะล็อกไว้ โอเคก็จะเอาประมาณนี้ แล้วก็จะตัด แล้วก็จะเชื่อมสายที่หนึ่ง ไปข้างๆแบบนี้เลย โอเคนี่ก็ เสร็จเรียบร้อยละ แล้วเรามันก็จะมาใส่ อันนี้ที่มากับเฟรมนะครับ เป็นตัว ครอบ กันสายมอเตอร์ นี่ เป็นไง สวยงาม ผมก็จะเชื่อมสาย ไฟเข้ากับ ESC นะครับ โดยผมจะมีตัวนี้ ของ f e e d t e c h นะครับ จะเป็นตัวช่วยป้องกันกระแสไฟฟ้าที่สูงเกินแล้วก็ปรับแรงดันกระแสไฟฟ้า คีสเขาแนะนำว่าควรจะมีตัวนี้ ใส่ไว้ แล้วก็ ต้องใส่คู่กับตัวนี้ capacitor ผมใช้ capacitor ของ Illinois 470 ไมโครฟาราด 50 โวลต์ เราจะเอา capacitor ตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปกับตัว absorber ตัวนี้นะฮะ โดยมันก็จะมีขั้วบอกมันอยู่ฝั่งซ้าย ก็จะเป็นขั้วบวก ฝั่งขวาก็จะเป็นขั้วลบ โดย capacitor ก็จะมีขั้วเนี่ย ถ้าแถบตรงเนี้ย จะเป็นขั้วลบ เราก็ ใส่คอมเข้าไปในนี้เลย นี่ แล้วก็บัดกรี นี่ฮะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ผมก็ได้เชื่อมสาย capacitor เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยผมจะใช้เนี่ยสายต่อเข้ามาเชื่อมกับ ESC ด้านในเนี่ยฮะ ด้านล่างเนี่ย ก็ ต่อตามขั้วเลย ขั้วบวกก็เข้ากับบวก ลบก็เข้ากับลบ โดยผมจะมาวางไว้ตรงนี้ แบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาเชื่อมสายแบตเตอรี่กันนะครับ หลังจากบัดกรีเสร็จเดี๋ยวผมก็จะสเปรย์ ฉีดทำความสะอาดนะฮะ สองเส้นของ BC ตรงเนี้ย ผมก็จะเข้า กล่องโมดูลของกล้องนะฮะ ผมใช้โมดูล DJI Vista นะครับ ก็จะมาเชื่อมเข้า ขั้ว บวกกับขั้วลบ ของกล่อง โอเค ตอนนี้ก็เชื่อม BC เข้ากับโมดูลกล้องเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็จะมาติดตั้ง ติดอย่างเงี้ย นี่ฮะ resist ที่ผมใช้ก็จะเป็น resist ของ Crossfire นะครับ แล้วก็จะมาเชื่อมสาย resist นั้นก็เราก็จะห่อท่อหดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปต่อ resist เข้ากับ flight control นี่เสร็จ เรียบร้อยครับ รีซิป ผมก็ได้ลงอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีประมาณเนี้ย อุปกรณ์ก็ ชุดกล้องเป็นของ DJI Caddx Vista Flight Control ของ Kiss เวอร์ชัน2 ESC ของ Kiss 4in1 มอเตอร์เป็นมอเตอร์ของ tmotor Blackbird Edition 1950 kV D-Zip เป็นของ Crossfire กับเสา T ผมใส่ตรงนี้ แล้วก็ เสาเป็นของ TBS เราก็จะต่อสายอะแดปเตอร์นี่ ต้องมีอะแดปเตอร์มาแปลงเพื่อยึดเสาไว้ตรงนี้ แล้วก็ OSD ของกล้อง Caddx กับ Flight Control ของ Kiss เนี่ยนะครับ ผมเคยทำคลิปไว้เป็นคลิปก่อนเนี่ย เดี๋ยวผมจะลงคลิปไว้ ใต้คลิปเนี้ยนะครับ ลองเข้าไปดูกันว่าวิธีการต่อมันต่อยังไงสายอะ โอเคก็ประมาณนี้แหละครับ